มาแล้วจ้า ตีกลองร้องทุกข์ ตุ้มปุ้มปุ้ม นี่ตีกลองมาจากเพชรบูรณ์ โอ้ นี่บ้านนะครับเนี่ย นี่บ้านนะ อย่าไปคิดว่าเป็นเล้าไก่นะครับ นี่เป็นบ้านที่อยู่อาศัย แล้วไม่ใช่อาศัยคนเดียวนะครับ อยู่กันสี่ห้าคน เอาไปดูไปฟังเรื่องราวนี้นะครับ ที่ผู้สื่อข่าวเขาได้รับการร้องเรียนนะครับ ก็ร้องเรียนมาจากบ้านซับกระบวกนะครับ บ้านซับกระบวก ซับกระบาก ไม่ใช่บ้านซับกระบวกนะ <laughs> พูดผิดถูก หมู่ที่ 9 ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เขาบอกว่า โอ้ ไปดูหน่อยเถอะนะคะ มีครอบครัวอยู่สามแม่ลูกอาศัยอยู่บ้านกระท่อม ไม้ไผ่ไม่มีเลขที่นะครับ ลักษณะเป็นเหมือนเล้าไก่ ใช้สังกะสี แล้วก็ไม้ไผ่ไม้ลวกนะครับ ทำเป็นฝาบ้าน ตั้งอยู่หลังบ้านเลขที่ 9 หลังบ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 9 ตำบลชนแดน อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โอ้ ผู้สื่อข่าวก็ลองเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปดูลักษณะการบ้านการเป็นอะไรนะครับ ก็ดูก็เป็นบ้านก็เป็นลักษณะกระท่อมเหมือนเล้าไก่นะครับ ใช้สังกะสีเก่าๆ แล้วก็ไม้ไผ่นะ ผุด้วยนะครับ ก็สอบไปสอบมาถามไปถามมาก็พบว่ามีสามแม่ลูก คนที่หนึ่ง นางสังเวียน สิงโตทอง อายุ 36 ปี ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อเกือบ 10 ปีที่แล้วนะครับ ตนเองแต่งงานอยู่กินกับชายคนหนึ่งนะครับ ไม่ต้องบอกชื่อเนาะ นะครับ อายุตอนนั้น 40 ปี บ้านอยู่บ้านป่าตาล หมู่ที่ 1 ซอยป่าตาล ชนแดน ตำบลชนแดนนะครับ ก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ สามีก็ โห ติดเหล้าอีกแล้ว อย่างหนัก ไม่ยอมทำการทำงาน ก็เลยแยกทางกัน พาลูกสองคนมาอยู่ โอ้ คนโตอายุ 9 ปี คนเล็กอายุ 4 ปีนะครับ ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน สำหรับคนโตนั้นก็เข้าโรงเรียน ตอนนี้ก็บอกว่าจะไม่ไปโรงเรียนอีก จะมาเลี้ยงน้องนะครับ มาเลี้ยง ไม่ไปโรงเรียนก็ไม่ได้เนาะ มันต้องไปนะครับ เด็กต้องได้รับการศึกษาที่ดีนะครับ เอา เรื่องนี้ทางครอบครัวนะครับ ทางผู้เป็นแม่เนี่ย เขาก็วอนขอความเมตตาแหละครับ คือก็ขอไปหลายที่อะเนาะ มันก็ยังว่านะ มันก็ต้องมาอาศัยสื่อหน่อย ขอร้องสื่อนำมาดูครอบครัวหน่อยนะครับ ก็สภาพบ้านก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ บ้านไม่มีเลขที่ อาศัยบ้านเขาอยู่นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะช่วยเหลือจุนเจือนะครับ ให้กับครอบครัวของทั้งสามคนเนี่ยนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ หรือจะติดต่อไปที่นางสังเวียนนะครับ สิงโตทองเนี่ย เจ้าของบ้าน หรือ ผู้เป็นแม่นะครับ ผู้เป็นแม่ที่เลี้ยงลูกมาสามคน สองคนเนี่ยนะครับ ก็โทรศัพท์ไปนะครับ 094 145 4413 094 145 4413 นะครับ ผู้สื่อข่าวได้เล่าให้เราฟังนะครับ บอกว่าก็น่าเวทนาเนาะ ในบ้านเด็กคือเด็กมันจะด้อยโอกาสนะ เพราะว่าบ้านที่อยู่ห้องน้ำนะครับ โตขึ้นมาเขาจะทำยังไงนะครับ เนี่ยครับ สองคนพี่น้องเนี่ย เนี่ย ตัวเด็กนั่นก็ โอ้ ยังเล็กอยู่เนาะ 4 ขวบนะครับ ส่วนเด็กผู้หญิงนั่นก็ไปโรงเรียนแล้ว ตอนนี้เขาบอกกับแม่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่ไปโรงเรียนแล้ว จะทำมาหากินช่วยแม่นะครับ แม่ก็บอกไม่ได้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ ถ้าหากเรามีน้ำจิตน้ำใจที่จะช่วยเหลือเผื่อแผ่กันก็เอาครับ โทรศัพท์สอบถามไปเลยนะครับ ทางด้านผู้สื่อข่าวของเรานี่ก็ไปสอบถามหลายที่นะครับ ว่าครอบครัวนี้มีคนมาช่วยเหลืออะไรกันหรือยัง มันก็ยังไม่มีนะ จะมีก็ชาวบ้านที่อะไรเอาข้าวเอาของเอาอะไรมาให้นะครับ ให้ใช้ไปชั่วคราวนะครับ ก็ฝากไปด้วยสำหรับหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ไปกันที่ชนแดน อำเภอชนแดนนะครับ ไปเลยครับ ไปดูเลย ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นี่คือตีกลองร้องทุกข์ของ MAX TV